เข้าสู่บทที่สองแล้วนะคะ บทที่สองจะเกี่ยวกับเรื่องที่เรียกว่าโครงสร้างความรับผิดทางอาญา ชื่ออาจจะประหลาดนิดนึงนะคะ แต่ขอให้พวกเราจำชื่อนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะนะคะ เป็นถ้อยคำเป็นคำศัพท์เฉพาะทางกฎหมาย เพราะงั้นจำนะ อย่าไปเปลี่ยนแปลงคำมันนะคะ จำคำว่าโครงสร้างความรับผิดทางอาญา เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่ามันคืออะไรนะคะ ในการที่เราจะพิจารณาว่าบุคคลหนึ่งๆจะต้องรับผิดแล้วก็รับโทษในทางอาญาหรือไม่ เราจะพิจารณาโดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างความรับผิดทางอาญา นะคะ โดยการที่เราจะพิจารณาเนี่ย เราจะต้องพิจารณาเป็นลำดับขั้นนะคะ โครงสร้างความรับผิดทางอาญาเนี่ยจะประกอบด้วยสามข้อ ข้อแรกคือมีการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนด สอง การกระทำนั้นไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด สาม การกระทำนั้นไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษ พวกเราต้องจำให้แม่นนะทั้งสามข้อนี้มันคืออะไรนะคะ มันลักษณะจะคล้าย checklist นะคะว่าเวลาที่เราจะดูว่าสมมุติในกอนะคะในกอไก่จะต้องรับโทษทางอาญาหรือเปล่า นะเราต้องมาดูเนี่ยโครงสร้างความรับผิดทางอาญาอย่างแรกนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่านายกอไก่มีการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ไอ้ข้อหนึ่งแปลว่าอะไรเดี๋ยวเราเรียนต่อนะคะ ตอนนี้ให้เราเข้าใจก่อนว่าอย่างแรกนะต้องดูก่อนว่านายกอไก่มีการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ถ้าไม่ครบ แปลว่า ไม่ผ่านข้อหนึ่งละกากบาทนะข้อหนึ่งไม่ผ่านเพราะงั้นจบแปลว่านายกอไก่ไม่มีความผิดทางอาญาไม่ต้องรับโทษอะไรทางอาญา แต่ถ้ามันติ๊กผ่านบอกว่าเออเนี่ยนายกอไก่มีการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนด นะก็ไม่ได้แปลว่านายกอไก่จะต้องมีความผิดและรับโทษทางอาญาเสมอไปเพราะมันเหมือนเป็นการติ๊กผ่านข้อที่หนึ่งนิสิตต้องมาดูข้อที่สองต่อนะคะว่าแล้วการกระทำนั้นมีกฎหมายยกเว้นความผิดหรือไม่ ถ้ามีกฎหมายยกเว้นความผิด นะก็แปลว่าข้อที่สองไม่ผ่านละกาทิ้งนะไม่ผ่านข้อที่สอง นะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็กอไก่ก็ไม่ผิด ใช่ไหมคะไม่ผิดเพราะไม่ผ่านข้อที่สองแต่ถ้ากฎการกระทำนั้นไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิดติ๊กถูกนะข้อที่สองผ่าน ก็ไม่ได้แปลว่านายกอไก่จะต้องรับโทษทางอาญาเสมอไปเพราะเรายังต้องพิจารณาข้อที่สามอีกข้อที่สามคือแล้วการกระทำของนายกอไก่เนี่ยมีกฎหมายยกเว้นโทษไหม ถ้ามีกฎหมายยกเว้นโทษแปลว่าข้อสามไม่ผ่านข้อสามไม่ผ่านก็กอไก่ก็ไม่ต้องรับโทษ นะแต่ถ้าติ๊กครบทั้งสามข้อคือมีการกระทำครบองค์ประกอบกฎหมายไม่มียกเว้นความผิดด้วยแล้วก็ไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษด้วยครบสามข้อนั่นจึงจะแปลว่านายกอไก่ต้องรับผิดรับโทษในทางอาญา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างความรับผิดทางอาญาจึงมีความสำคัญมากเพราะมันจะเอามาใช้เป็นขั้นตอนในการที่เราจะพิจารณาว่านายกอไก่จะต้องรับโทษทางอาญาหรือไม่ นะคะพิจารณาอย่าลืมนะนิสิตพิจารณาเป็นลำดับขั้นนะนิสิตอย่ากระโดดไปข้อสามก่อนแล้วย้อนมาหนึ่ง สองก่อนแล้วไปหนึ่งไม่ได้ต้องข้อหนึ่งก่อนผ่านข้อหนึ่งค่อยมาข้อสองผ่านข้อสองค่อยมาข้อสามห้ามกระโดด นะคะทีนี้ข้อหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกไว้ตอนแรกเรื่องการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยจะแตกย่อยออกมาเป็นอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ นะคะแตกย่อยออกมาเป็นสี่ข้อเดี๋ยวเราเรียนว่ามันแปลว่าอะไรบ้างทีนี้จะให้ดูก่อนนะแนวคิดของข้อหนึ่งเรื่องการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็เหมือนกันกับเรื่องการพิจารณาโครงสร้างใหญ่สามข้อตรงนี้นะคะว่าเราต้องพิจารณา หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ เป็นลำดับขั้นเหมือนกันคือต้องติ๊กผ่านทั้งสี่ข้อ จึงจะแปลว่ามันต้องติ๊กผ่านข้อหนึ่งใหญ่ได้นะแปลว่าต้องมีทั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ จึงจะแปลว่ามีการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดครบถ้วนตามข้อหนึ่ง นะคะแล้วค่อยไปพิจารณาข้อสองต่อ อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันก็คือต้องพิจารณาเป็นลำดับขั้นนิสิตต้องจำให้เป๊ะว่า หนึ่งจุดหนึ่ง คืออะไร หนึ่งจุดสอง คืออะไร หนึ่งจุดสาม คืออะไร หนึ่งจุดสี่ คืออะไรนะคะนิสิตจะสลับบอกว่าถึงเวลาพิจารณาปุ๊บกระโดดไปดู หนึ่งจุดสาม ก่อนแล้วค่อยกระโดดย้อนมาดู หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วไป หนึ่งจุดสี่หนึ่ง สลับอย่างนี้ไม่ได้นะคะกลไกการการการชี้ว่าแบบผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะผิดถ้านิสิตเรียง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ ผิดนะคะเพราะงั้นจำไว้ก่อนตอนนี้อย่าไปคิดอะไรมากจำไปเลย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ เรียงลำดับยังไง นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่ามีการกระทำละไม่ได้แปลว่ามันจะครบองค์ประกอบนะก็ต้องมีการกระทำแล้วดูต่อว่าครบองค์ประกอบภายนอกไหม เสร็จแล้วจากนั้นดูต่อว่าเอ๊ะครบองค์ประกอบภายนอกแล้วแล้วครบองค์ประกอบภายในไหมนะคะมีการกระทำครบองค์ประกอบภายนอกครบองค์ประกอบภายในแค่นี้ไม่พอต้องดูต่ออีกว่าแล้วมีความสัมพันธ์ระหว่างผลของการกระทำกับการกระทำไหม นะคะเรียงเป็นลำดับขั้นตามแบบนี้ นะนิสิตก็จะเข้าใจ นะก็จะวินิจฉัยถูกทีนี้ถามว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แปลว่าอะไรหนึ่งไอองค์ประกอบภายนอกแปลว่าอะไรชื่อประหลาดจังองค์ประกอบภายในแปลว่าอะไรชื่อประหลาดจังเดี๋ยวเรียนในบทย่อยๆถัดไปนะคะตอนนี้ให้เข้าใจก่อนว่าการที่เราจะพิจารณาว่าในกหรือว่าบุคคลหนึ่งใดเนี่ยจะต้องรับผิดรับโทษทางอาญาหรือเปล่าพิจารณาตามสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างความรับผิดทางอาญาและพิจารณาเป็นลำดับขั้น นะคะอย่าข้ามขั้นจำพวกนี้ให้เป๊ะจำคำอันนี้ให้เป๊ะจำลำดับให้เป๊ะนะแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะง่ายลง นะคะเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนไปนั่งจำก่อนนะคะว่าคืออะไรแล้วเดี๋ยว คาบต่อไปอาจารย์จะมาบอกว่าไอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง แปลว่าอะไร หนึ่งจุดสอง แปลว่าอะไร หนึ่งจุดสาม แปลว่าอะไรนะคะ